ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตำบลบวกค้างและ ทุกท่านนะครับที่ได้รับชมการไลฟ์สดในวันนี้ วันนี้ในนามของเทศบาลตำบลบวกค้างนะครับขอต้อนรับ ทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกราจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งมา ศึกษาดูงาน บางอย่างนั้น ท่านมีความเก่งอยู่ในส่วนของแต่ละพื้นที่นะครับการบูรณาการร่วมกันเนี่ยเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับในการที่จะร่วมกันพัฒนา เพื่อประโยชน์ของพี่น้องในส่วนของแต่ละตำบลนะครับ ตำบลคลองตะเกราก็เช่นเดียวกันนะครับท่านนายกที่มีความสามารถก็สามารถได้เปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นบรรทัดฐานในการที่จะร่วมกันพัฒนา ไปข้างหน้าร่วมกันวันนี้ในนามเทศบาลตำบลบวกค้างและพี่น้องประชาชนตำบลบวกค้างต้องขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกราจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมทั้งทีมงานนะครับที่ได้มองเห็นความสำคัญของตำบลบวกค้างในการที่จะมาได้เปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันวันนี้ขอต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกราด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวตำบลชาวชาวเทศบาล
บวกค้างครับ
บวกค้างนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับบวกค้างนะครับว่าท่านนายกนั้นนะครับมีความคิด ในแนวความคิดที่ดีนะครับแล้วก็ล้ำสมัยนะครับในการที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกานะครับ จะมาดูมาที่มาศึกษาดูงานนะครับก็ถือว่าท่านนายกนั้นนะครับเป็นหนึ่งนะครับในการพัฒนานะครับตำบลบวกค้างนะครับซึ่งท่านเองนะครับท่านก็ได้บอกผมว่านะครับ ถึงความที่ว่าท่านนะครับทำเพื่อนะครับ เพื่อชาวเทศบาลหมวกบวกค้างนะครับว่าท่านไม่ใช่เป็นคนเก่งโดยเฉพาะท่านคนเดียวนะครับท่านยังมีทีมงานมีรองนายกนะครับแล้วก็ยังมีที่ปรึกษานะครับและยังมีข้าราชการนะครับซึ่งสามารถช่วยท่านนายกได้มากนะครับตรงนี้นะครับผมผมเองนะครับก็ต้องก็ต้องยอมรับท่านนายกเลยนะครับว่านะครับว่าท่านนายกนั้น บูรณาการหรือปกครองนะครับในในเทศบาลบวกค้างได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ
ขอบคุณท่านมากครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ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 ท่านนายก